สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่สนามยุทธกีฬานะครับ ราบ 11 นะฮะ ช่วงนี้นะฮะแฟชั่นทหารกำลังมาแรงเลยทีเดียว ดูอย่าง Yamaha TTX X-Force Edition นี่ครับ ตามเทรนด์ไม่ตกเลยครับ
โหนงชาชาชามอบตัวซะดีๆ
ใจ โอ้ไอ้น้องตลกแล้วพี่จำเสียงได้
โอ้โห วันนี้พี่มากับ Yamaha TTX X-Force Edition ด้วย
นี่จะบอกอะไรให้น้อง รุ่นนี้มีแค่ สี่พัน คันเท่านั้น นี่มันเป็นเทรนด์ใหม่สี่ด้าน และไม่ได้มีแค่นี้นะ เขามีแฮนด์แต่งดีไซน์ระดับเทพติดรถมาให้ด้วย เรื่องประหยัดน้ำมันเขาบอกว่าหายห่วงเลย เพราะมีเทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะ Yamaha เอ็ม เจ็ด และกระบอกสูบไดอะซิลทนทานแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะไอ้น้อง
โอ้โห อย่างนี้ก็เหมาะกับกิจกรรมขั้นเทพของเราเลยสิพี่ ไปเลยดีกว่าพี่ ไป
เฮ้ย ไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่ตามไป เอ้าไปไหนหมด ไหนบอกไม่ทิ้งกัน
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ